ใช่พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเป็นให้ spoil ไหม ให้ spoil เปล่าให้ spoil เปล่า ถ้าจะให้ spoil เดี๋ยวพี่ spoil ให้ spoil ไหม ขอที่ค่าหนังสือหน่อย เจ้าตัวอักษรหนังสือที่เขาถือไว้เพื่ออ่านอยากที่จะคาดเดาว่าเขาตั้งใจหรือมองผ่านใจฉันอยากเรียนรู้เล่มที่ดูน่าอ่านทิ้งเธอไว้บางตอนจากหนังสือดูช่างทรมานอ่านเธอเพียงครา เข้าใจเธอแค่บางหน้าปิดแต่เก็บไว้ไม่เคยรักษา ก่อนเธอจากลา ฉันยังคงคันไว้ทุกคืนวันคันเวลา นี่ คลิปใหม่เกี่ยวกับเพลงด้วยนะทุกคน คลิปใหม่เกี่ยวกับเพลงด้วย ให้ถ่ายว่าเป็นอะไร ให้ทายว่าเป็นอะไรไม่บอก ตัดผมทรงอะไรอันนี้เป็นพี่ตัดเป็นวูฟคัทปล่อยยาว พี่เป็นวูฟคัทปล่อยยาวอุ้ยขอบคุณค่ะวูฟคัทปล่อยยาวแล้วพี่ตอนแรกอะพี่ตัดถึงแค่นี้เองแล้วพี่ก็ปล่อยยาวลงมาเลยพี่ก็ไม่ได้จัดไม่ได้แต่งทรงอะไรเลย ไม่ใช่ร้องข้ามกำแพงพิเศษกว่านั้นพิเศษกว่านั้นก็คือ ดิ ดิ ก็ต้องรอดูดิ ใช่ไหมล่ะทุกคนก็ต้องรอดูสิเพราะว่า พี่ก็กำลังลงซาวอยู่ไง กำลังลงซาวอยู่ไง แต่ทุกคนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้อากาศหนาวแล้วอย่าลืมอย่าลืมพากันดูแลตัวเองเด้อเพราะว่า คนที่แบบเป็นภูมิแพ้หรือว่าเป็นอะไรอ่ะจะชอบแบบป่วยง่ายอะไรเงี้ย เออพี่อ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะก็เป็นคนป่วยง่ายเหมือนกันแบบถ้าแบบสมมติว่านอนดึกหน่อยหรือว่าอากาศแบบไม่ดีหน่อยก็ป่วยแหละ จริงไหม ร้องเพลงตามตัวอักษรอุ้ยน่าสนใจนะแต่ว่าไม่ใช่ร้องเพลงตามตัวอักษร ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญทุกคนคือแบบตอนแรกอะพี่กะว่าจะลงวันนี้แต่ว่ามันแบบว่า มันยังไม่เคลียร์ ก็เลยยังไม่ได้ลง พี่ก็พยายามที่จะแบบว่าลงคลิปทุกอาทิตย์เพื่อให้น้องๆได้ดูคลิปพี่นะคะ คือแบบว่าทุกคนก็อาจจะสังเกตว่าแบบเออแบบช่วงนี้ลงคลิปแบบว่า แบบทุกอาทิตย์หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ก็ลงพี่พยายามลงไม่เลทเพราะว่า พี่ก็อยากลงตรงเวลานั่นแหละอยากจำกัดตัวเองบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่า พี่แบบว่า คือแต่ก่อนอะพี่จะพี่จะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเพราะว่าพี่อะแบบตัดยังไม่เก่งใช่ไหมตอนเนี้ยมันก็แบบมีมีแบบความสามารถเพิ่มขึ้นนิดนึงมันก็เลยยังพอแบบถูๆไถๆไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็ตัดเองนะตัดเองทุกคลิป ทุกคนรบกวนไม่พิมพ์ชื่อพ่อพี่ปื๊ดนะครับ พี่ปื๊ดไม่ได้อยู่นี่รบกวนไม่พิมพ์ชื่อพ่อเนาะ เดี๋ยวพี่แบบอะไร อะไรอะ หน้าหนาว